ร้าน TS and Hobby นะครับ ผมเองครับนที13ยังไง ร้านค้าที่ เป็นผู้นำเข้ามาก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับร้านเล็กๆอย่างผมที่อยู่ในอำเภอ ซึ่ง อาจจะมียอดขายได้ไม่สูงเท่าที่ควรแต่ก็เราก็ประกอบธุรกิจเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นทะเบียนการค้านะครับ
ทุกวันทะเลาะ
โหโฟกัสไม่ได้ถือนิ่งๆหน่อย
ขอรักเธอยังไง
โอเคนะครับ
เห็นเธอแอบร้องไห้ ฉันก็ยังสงสัย ว่าครั้งที่เรา เคย นาดา
นี่นะครับภายในร้านนะครับ สินค้า
ให้
จะเครื่องบินจะเยอะหน่อยครับ
ด้วยเหตุผล ไม่มา กัน ขอให้คนอย่างฉัน ได้ดูแลใจเธอ คนนี้ คิดถึงเธอเสมอ ในหนึ่งที่เธอ เลี้ยวมองมาได้ มาได้
ผมเองนะครับเป็นผู้บริหารร้าน TS เด่นชัยอยู่ ก็ร้านเราก็ไม่ใหญ่โตมากเท่าไหร่ละครับแต่อยู่ในอำเภอเล็กๆแล้วก็หวังว่าคงจะได้รับความ กรุณาจากร้านค้าใหญ่ๆหลายๆร้านนะครับที่ได้ขายส่งในราคาขายส่งให้กับร้านค้าอย่างเราก็ขอขอบคุณมากครับผม